ต่อมาในช่วงเย็นที่สนามกีฬาเทศบาลเมืองนราธิวาส อำเภอเมืองนราธิวาส ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ได้ให้การต้อนรับพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ในโอกาสเดินทางมาเปิดการแข่งขันฟุตบอล รวมพลังตำบลอาสา แก้ปัญหาชายแดนใต้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้เยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยกีฬาห่างไกลยาเสพติด ตลอดจนร่วมแรงร่วมใจกันแก้ไขปัญหาต่างๆที่มีในชุมชนและสร้างแรงจูงใจให้เยาวชนในพื้นที่อื่นได้เห็นตัวอย่างการขับเคลื่อนการทำงานแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนและร่วมอาสามาแก้ปัญหายาเสพติดในตำบลของตนเองโดยทีมฟุตบอลที่เข้าร่วมแข่งขันนะคะเป็นทีมฟุตบอลของตำบลอาสาแก้ปัญหายาเสพติดในพื้นที่ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้มีจำนวนหกสิบทีมซึ่งจะมีการแข่งขันตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะมีการชิงถ้วยเกียรติยศพร้อมเงินรางวัลกว่า ห้าแสน บาทค่ะ